เกมฝึกสมองประลองปัญญา พ่อมีที่ดินดังรูป ต้องการแบ่งที่ดินให้ลูก4คน คนละเท่าเท่ากัน โดยที่ดินของลูกแต่ละคนต้องอยู่ติดกัน พ่อจะต้องแบ่งที่ดินอย่างไร เฉลย โดยเริ่มจาก แบ่งที่ดินออกเป็น3แปลงก่อน แบ่งที่ดินแต่ละแปลง ออกเป็น4ส่วนเท่าๆกัน จะแบ่งที่ดินทั้งหมดได้12ส่วน หรือ12แปลงเล็ก นำ12ไปหารด้วย4เท่ากับ3ดังนั้น ลูกๆแต่ละคนจะได้ที่ดินคนละ3ส่วน หรือคนละ3แปลงเล็ก แบ่งที่ดินให้ลูกคนที่1แบ่งที่ดินให้ลูกคนที่2แบ่งที่ดินให้ลูกคนที่3และลูกคนที่4เป็นวิธีแบ่งที่ดินแบบที่1วิธีแบ่งที่ดินแบบที่2และวิธีแบ่งที่ดินแบบที่3ยังมีวิธีแบ่งที่ดินแบบอื่นๆอีกไหม ช่วยคิดหน่อยจ้า
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ